ตำอะไร
ตำพริก
โอ้โห น่าอร่อย เป็นตาหอมแท้
แซ่บแซ่บ
แซ่บแน่นอนจ้า
แซ่บแซ่บ
แซ่บหลาย
จังได๋เนาะ
ฮะ
ไปแล้วจักสิ
โอ้ย แล้วแต่เขาเจ้าสิไปจั่งใด๋เถาะ
ขึ้นมาบอก
สิปานนั้นนะ ปิดอันนี้ก่อนสิเว้า
เอาลงสองสอบนะครับ สองสอบ
เออ เออ เออ
ลงสองสอบไปใส่หมู
เออ เอาลงไว้โลดอม
นั่นเขาจะออกมา
เออ แม่น พูดน่ะ เออ พออยู่ดอก พออยู่ดอก มื้อบุญก็สิฆ่างัวพุ้นเนาะ เฮาก็กินหมูมันเหมือน
เอาได้ต้มกับลาบกับข้าวปุ้นแล้วเนาะ
แม่ครัวเด้อค่ะเด้อ หัวหน้าแม่ครัว พรุ่งนี้หนูไม่อยู่นะ หนูจะไปธุระ
ธุระใส่
คุณนะต้องทำกับกระต่ายครึ่งหงายเพอเวอร์แทน
ฮะ
บ่ บ่ พอแล้ว
ใส่จักสอบนะ
ใส่อยู่บ่ มันสิอังเด้
เอาหน้าไปใส่
น่าสิไปเอาอัน นี่ปลาร้าอะไรย่างเกียว ปลาร้าตอน เขาต้องใส่บ่แม่อ่ะ ใส่ปลาร้าตอนเหรอ เอาใส่เนาะเฮา อุ้ย เป็นตาแซ่บ พู้นน่ะ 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 ตำแจ่ว แจ่วครกใหญ่ต้องตำซอยกัน ไปกรีดยางมาก็มาตำแจ่ว เอา สู้ๆ เจ้า แม่อ้อของเฮาเด้อค่ะ บ่ว่าเต้นหน้าฮ้านหรือทำกับข้าวกับปลา หรือเป็นแม่ค้าแม่ขาย ลาวเอาซุแนว
ไปได้หมด
เออ ลาวไปได้หมด ลาวสายกลาง สายกลาง พาไปนบลาวก็นบ พาเต้นลาวก็เต้น <laughs> พาเมาก็เมา <laughs> นี่เขาเอิ้นว่าสายกลาง บ่มีป่วย
มื้ออื่นอยากได้คลิปอีกละออกไปถ่ายเอาได้ยามมื้อเช้า
ไปได้บ่ยาก ครัวกะดอ ยากครัวกะดอ
ไปเฮ็ดว่าเตรียมของ
มื้ออื่นเป็นมื้อยาก ปลาร้านะคะ ปลาร้า
เตรียมบอง
เตรียมบอง บอง
บองแก้ว
เครื่องแน่นขนาดนี้นะ บ่แซ่บบ่แม่นหรอก มันต้องแซ่บ
แซ่บแซ่บ
แซ่บแน่นอน แซ่บแน่นอน
จ้า
แม่ครัวเฮาก็บ่หลายดอก เขาเจ้าเมียเบิด เดี๋ยวแต่แม่ครัวฟังเขาเจ้าเล่นนั่น หาเงินหาคำ ซื้อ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 กินน้ำหวานปะ เอาน้ำหวานมาให้
กินข้าวต้มแล้วเห็นเอาลงเฟซ
ยังค่ะ
ไปกินแต่ข้าวต้มแล้วเห็นเอาลงเฟซ
ต้มน้ำพูดไหม
เด้
เออเรียกขอเพิ่นให้เพิ่นออกมาไป
มาเป็นหอยอยู่นี่
บัวบัว น้ำพูด ไม่ใช่ปัดขัดอยู่ในเนี่ย ก็เลยไปทายเอาเพิ่น
ปันบักอันนั้นมันว่า ทอดกูได้กินกับทอดไก่น่ะ
นิทานเรื่องนี้ กำลังเว้านิทานสู่กันฟัง
ข้าเจ้าทอดไก่กูได้กินเมื่อละทอดเด้อไปกันเด้อ ยายก็สิกิน บ่อืดดอกพี่
อัน ลุงกัน
ไม่ใช่ตัวมักซุปน้ำไม้
ลุงแย่ติ๋มเราเป็นหมอ เราเป็นหมอทีนี้เราเลยเราตายมา เราบอกว่าหามสู่บักเกลือเข้าเด้อเราสู่เราใหม่เราเบา เราขามั่วอย่างเดียวขามั่วอย่างเดียวเรา
คนสั่งไว้บ่
คนสั่งไว้ เขาได้3 ล้านแล้ว
พูดกับพ่อขาดเด้อเจ๊อันนี้เขาบ่มีพ่อหลาน
ลูกมันยังไม่ได้
พ่อใส่เพิ่นบ่ได้พ่อหลาน
มามา เซินเซิน
ยายยินไปใส่
เทียบเทียบ
120ครับ หน้ามา เพิ่นขี่ไปวัดนี่เพื่อ
มือวัดพี่มืออื่น เออเตรียมทั้งเตรียมหยังเลย
เป็นบางคนเป็นบางคน เป็นนางบังเงาจะข้าว
เธอก็ไปเอาตัว มามามาพี่ ยินดีต้อนรับนะคะ คนสวย
สวยสวยแต่
คนสวย
สวยแต่ย่ำนี่ ทำอะไรมือแรงเฮ็ด
แก้ว
แก้วพี่สด
เออ
ถ้าเจ้าสิลาบเอาเมื่อนั่นให้พ่อใหญ่ควงแก้วแล้วแต่สิตำให้กันกินกันเถอะ
ย่างหรอบ่
เพิ่งจะตีแล้ว
โอ้ท่านได้
โทษใส่ใหญ่บ่
โทษโหดไปบ้านที่เจ้าไปเฮ็ดงานกับบ่อื่น
เอาเอิ้นจังได้ผู้นึงเอาเข้ากันแล้วผู้นึงก็ยากเนาะ อย่าซาโทรศัพท์
มีหมูตากบ่อยู่ร้านก็ได้
บางคำไม่เป็นอย่าง
ว่าหัวใจบ่แน่เขาหัวใจมันก็ตอนบ่นอกนะแกตอนวันที่ตายหัวใจเส้นเต้น
ตอนครับ
บัดนี้ บัดนี้ก็เลยไปหาหมอป้าไปหาหมอ
แม่น
เป็น
ผู้ใด
จากเขาบ่รู้
สิแม่นบ่ข่อยบ่
ผู้ใดเอลี่
ข่อยเลยบ่ได้โทรบอกเจ้า
โอ้
แล้ววันนี้ก็ออกมา
โอ้ยกูบ่มายิงฟ้าเด้อ
อีหยังก็สร้างแล้วว่าจะเป็น
ตอนเป็นตาแซ่บบ่
แซ่บจ้าหอม
แซ่บแซ่บ
หอมขึ้นหน้าจอเลยนะ
กินที่เขาโทรศัพท์
กินเขาโทรศัพท์
เฮียเด้
น้ำลายเฮียแท้ พูดตะผู้เฮ็ดก็แกปากจับจับ
อีเจี๊ยบที่ตำลูกศิษย์เอานั่นเฮียเหรอ
เอาไปสาม
บ่กันเจ้ามาแต่หน้าเราเจ้ามา
เอา หาตำฮอดลูกชิ้น
ตำลูกชิ้น
ลูกข่อยว่า เจ้ากะโพดเนาะแม่ จักไปเต้นหน้าฮ้าน จักไปงานศพ
ไผ
บักโจ เอาโจตายอีกแล้วแม่ ไผตายอีกพะนะ
เออ
เอาพะนะ ตายอีกแล้วว่าซั่นดอก
ไผ
บักโจ
โจว่า
โจว่า
แม่มัน
หัวนั่น ตัวใหญ่ๆ หัวมัน
โอ้ย ข้างล่างบ่ได้นึ่ง เสียวหวดบ่
ปลาแหลก ปลาหลาก ปลาหลาก ปลาแหลก
นี่ตุ้นอย่าไปทิ่มแล้วน่ะ ว่าบ้านเจ้าทิ่ม นี่เด้ มันเป็นหยัง
มันคนละหม้อ มันคนละหม้อ นี่ก็หม้อเก่า
โอ้ยเด็ก เด็กไม่ง่วงนอนเหรอ
นอนตื่นแล้ว
แล้วไปค่ะ
นอนตื่นแล้ว
คุณพี่ย่างกันสิเทิงไปค่ะ พอแล้ว พอแล้ว
ถ้ากินบ่ทำเป็นโตแล้วบ่
เออ ทำเป็นโตเลย
โอ้ เอาแต่อย่างพ่อ
เอาเท่านั้นล่ะ พอแล้ว